ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความถนัดของฝั่งกัมพูชาจริงๆนะคะช่วงนี้ถ้าใครติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็จะรู้ว่าทางด้านของฮุน มาเนตหรือว่านายกรัฐมนตรีของกัมพูชาช่วงนี้เขาเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะไปประชุมนะคะ Board of Peace หรือว่าประชุมคณะกรรมการสันติภาพที่องค์กรนี้ถูกจัดตั้งขึ้นโดยทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะเพื่อที่จะให้เกิดการที่เจรจาอย่างสันติให้ไทยกับกัมพูชาเนี่ยสามารถคุยกันได้ปรากฏว่าในระหว่างที่ฮุน
ครับ
มาเนตเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาเขาไปให้สัมภาษณ์กับทางด้านของสำนักข่าวต่างประเทศอย่างรอยเตอร์นะคะ
นี่
ตอนนี้เขาพยายามที่จะใช้ทุกวิถีทางให้โลกเนี่ยหันมาเห็นใจกัมพูชาเขาบอกแบบนี้นะว่ากองทัพไทยเนี่ยยังคงยึดครองดินแดนอธิปไตยของกัมพูชาในหลายพื้นที่มากกว่าพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของฝ่ายเดียวแล้วยังถลำลึกเข้าไปจากเส้นแบ่งเขตแดนนอกจากนี้เนี่ยทางด้านของกัมพูชาเขายังย้ำนะคะว่ายอมรับไม่ได้นะกับการละเมิดอธิปไตยของไทยรวมไปถึงก่อนหน้านี้เนี่ยที่การปักปันเขตแดน JBC เนี่ยหยุดชะงักไปเพราะว่าฝ่ายของไทยเนี่ยเขามีการเลือกตั้งใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้อ้าวเลือกตั้งเสร็จแล้วนี่ทำไมไม่กลับมาทำงาน
Unfortunately, so far it's still fragile. We still have Thai forces occupied deep into Cambodian territory in many areas. This is further beyond even Thailand's own unilateral claim line, borderline. Also, certain activities that have been conducted by Thai troops, such as the laying of containers, barbed wire to block the road, has caused hardship to our people. We have about 80,000 people displaced, cannot go home now because of the blockage. So this is not an accusation, but it's a statement of the facts on the ground.
คุณฮุน มาเนตนะคะก็ยังยืนยันว่ากัมพูชาเนี่ยไม่ยอมรับการละเมิดอธิปไตยจากฝั่งของไทยนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะรอดูว่าท่าทีของไทยจะเป็นอย่างไรต่อไปด้วยค่ะ
ที่มันสะดุดที่เราไม่ได้เดินหน้าต่อเรื่อง JBC ในการปักปันเขตแดนจำได้ไหมคะตอนนั้นมีการลงหมุดในบางพื้นที่แล้วแต่ที่สะดุดเพราะว่าคุณนี่แหละก่อเหตุเริ่มต้นแล้วก็
ครับ เออ
มาสู่เหตุปะทะรอบ2นะคะทีนี้ถามว่าไทยนั่งอยู่เฉยๆหรอไม่นะปรากฏว่ากระทรวงการต่างประเทศวันนี้นั่งแถลงข่าวนะคะแล้วก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์ของไทยและกัมพูชาหลังจากการจบปะทะรอบ2เป็นอย่างไรและอย่างที่บอกค่ะขอร้องเลยทางฝั่งของเขมรหยุดยั่วยุหยุดปล่อยข่าวเฟคนิวข่าวปลอมได้แล้วฟังการแถลงค่ะ
อืม
ไทยประสงค์จะเห็นการหยุดยิงที่มีความยั่งยืน ทั้งสองฝ่ายจึงจำเป็นจะต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังเพื่อสร้างบรรยากาศที่จะเอื้อต่อการฟื้นฟูความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน ซึ่งรัฐบาลชุดใหม่ก็จะพิจารณาแนวทางฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศต่อไป แต่อย่างไรก็ดีครับตอนนี้เนี่ยทางฝ่ายไทยเองเนี่ยก็มีความห่วงกังวลที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังคงกระทำการยั่วยุโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนและกล่าวหาไทยรวมทั้งการปล่อยข่าวเท็จกับประชาคมระหว่างประเทศและองค์การระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ฝ่ายไทยยังขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชากำกับดูแลกำลังพล บริเวณชายแดนอย่างเข้มงวดมิให้กระทำการยั่วยุต่างๆซึ่งขัดกับเจตนารมณ์ของการหยุดยิงโดยที่ผ่านมาทางฝ่ายไทยก็ได้ใช้ความอดทนอดกลั้นและยึดถือสันติวิธีโดยเคร่งครัดครับ
ภาพหลักฐานก็มีเห็นนะคะว่ายั่วยุตลอดเวลาเลยนะคะทางไทยก็บอกว่าขอให้คุณช่วยดูกำลังพลของคุณด้วยเพราะตอนนี้มีความเคลื่อนไหวตลอดแล้วก็ล่าสุดปล่อยข่าวเฟกนิวบอกว่าประเทศไทยยิงระเบิดเข้าไปใส่ในพื้นที่บ้านชาวบ้าน
โอ้โห
ระเบิดอันใหญ่ๆจำได้ไหมที่อยู่ข้างโอ่งเข้ามาเล่นอีกแล้วนะมีทั้งหัวปักมีทั้งแนวนอน
มุกเดิมๆเอามาเล่นตลอดนะฮะกับมุกแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมตัดสลับกันไปที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะต้องบอกว่าในขณะนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะตึงเครียดสูงขึ้นเรื่อยๆเมื่อวานนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ทางด้านของฝั่งกัมพูชาเขาหันปลายกระบอกปืนมาที่ฝั่งของทหารไทยเราล่าสุดคุณผู้ชมเกิดเหตุการณ์ที่ฝั่งของทหารไทยกับฝั่งของกัมพูชามีการปะทะคารมกันดุเดือดเลยค่ะ เราจะได้เห็นสิ่งนี้กันบ่อยขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นสัญญาณที่คล้ายกับการปะทะก่อนที่จะเกิดขึ้นในรอบที่2สิ่งนี้ทำให้เห็นว่าฝั่งกัมพูชาเขาพยายามที่จะยั่วยุแม้ว่าเราจะมีข้อตกลงหยุดยิงนะคะแต่การยั่วยุมันมีตลอดเวลาเลยแล้วทางด้านของเพจส่องเขมรเนี่ยพอเขาเอามาโพสต์เอาไว้เขาบอกแคปชั่นเอาไว้ด้วยนะคะบอกว่าพอฟื้นขึ้นมาก็ห้าวตามสเต็ปเดิมๆนะเหมนคุณผู้ชมในช่วงนี้เนี่ยเราต้องไม่ประมาทแล้วก็ต้องเฝ้าสังเกตการณ์กันอย่างระมัดระวังทุกฝีก้าวจริงๆค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมยังไม่หมดนะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะคือทางฝั่งของกัมพูชาเขาก็รุกอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะรอยต่อ เราลาดตระเวนเขาก็คอยมาส่องดูแล้วก็สอดส่องดูว่าทางฝั่งของทหารไทยทำอะไรเหมือนกับเหตุการณ์นี้เลยค่ะ
โอ้ สารบาดละบาด ต่อ ปันมันเนี่ยปันมันเนี่ย ประมาณเนี้ยมันคน โอ้ย ต่อไป เลื่อนเลื่อนเลื่อน
1 2 3 1 2 3 4 5 6 16 18 3 ដល់ 3 ដល់ 10 អីមែន
คุณผู้ชมได้ยินเสียงเขานับไหมคล้ายๆกับนับเลขเป็นภาษาทางฝั่งของเขมร
ครับ อืม
ค่ะ
คือตอนแรกต้นคลิปเลยจะเห็นว่าเขาถามมากี่คนมากี่คน
อ่า
คือเราก็ไม่ตอบแล้วก็บอกไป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 คือไม่อยากจะยุ่งอ่ะปรากฏว่าเนี่ยค่ะเขาก็เลยถามว่าพอมากี่คนแล้วเราไม่ตอบก็เลยนับเลยน่าจะเป็นการนับว่ามีกี่คนแล้วจะได้รายงานผู้บังคับบัญชาให้ได้ทราบค่ะ
ก็ต้องมีข้อมูลใหม่ๆนะฮะไปบอกกับผู้บังคับบัญชามาโดยตลอดนะครับขณะเดียวกันในพื้นที่ซำแต่ครับใกล้กับพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเขาบอกจุดนี้เนี่ยทหารไทยของเราก็มีการวางแนวรั้วลวดหนามนะครับปรากฏว่าช่วงจังหวะที่ปฏิบัติหน้าที่เจอทหารกัมพูชาครับในคลิปนี้เลยคุณผู้ชมฮะกัมพูชาไม่รอช้าเข้ามาคุยเลยแล้วเข้ามาถามเลยว่ามั่นใจใช่ไหมว่าจุดนี้คือจุดที่เป็นฝั่งไทยจริงๆ
ตรงนี้มันได้กลางแล้ว
เอาขยับฝั่งนู้นได้แต่ไอ้ทางตรงนี้ไม่ได้ เอาทางต้นยางเอาไปเลย
โอเค
มา
เดี๋ยว ตรงนี้มันได้กลางแล้วเดี๋ยวจะหักเข้าไปเลยหักเข้าไปเลย ฟ้าย่าง พื้นที่ไทยพื้นที่มันเราสูตรกันที่เท่านี้ถนนจะไม่ยุ่งถนนไม่ยุ่ง
ถนนเส้นใหม่นี่เราจะไม่วางนะ
ไม่วางไม่วางไม่วางเราเอาแค่ของ
โอเค
น่าจะไม่สบายใจครับที่เห็นทหารไทยวางรั้วลวดหนามแล้วก็นี่ฮะทหารฝั่งเราก็พยายามที่จะอธิบายอย่างช้าๆนะว่าตรงนี้คือฝั่งไทยนะเราจะวางตรงแนวเส้นนี้กัมพูชาพอได้ข้อมูลแบบนี้ก็สบายใจขึ้นมาบอกโอเคโอเคถ้าไม่วางตรงนี้ก็ได้นะฮะ
ค่ะ คือถ้าพูดง่ายๆรู้เรื่องแบบนี้มันก็ดีนะ
แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกจุด
ใช่ค่ะบางจุดก็มีการก่อกวนกันอย่างเช่นจุดนี้นะคะคือทหารไทยเนี่ยกำลังใช้แบ็คโฮในการเกลี่ยพื้นที่เพื่อที่จะทำเป็นถนนหนทางปรากฏว่าทางฝั่งกัมพูชาอันนี้ไม่พูดไม่จานะแต่ลักษณะคือมาส่องแล้วก็สังเกตการแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ทางฝั่งไทยก็เลยบอกโอ้สงสัยทางฝั่งของกัมพูชาไม่เคยเห็นรถแบ็คโฮหรือเปล่าค่ะ
ครับ
ที่แมคโครเราคันใหญ่ด้วย
สวัสดีครับวันนี้ พามาดู น้องเหมียนไม่เคยเห็นแมคโครคันใหญ่เลย
ใหญ่ครับแมคโครเราสวยด้วยนะครับนี่
น้องเห็นไม่เคยเห็นแมคโครนะครับผมก็ไปชมความสวยงาม ของหลวงตาซื้อมาใหม่
ที่แมคโครเราคันใหญ่ด้วย
ของตรงรั้วลวดหนามตรงนั้นเมื่อสักครู่เห็นไหม
อ๋อ ครับ
ก็คือมันไกลขนาดไหนก็ขอส่องดูว่าเราทำอะไรเพื่อที่จะรายงานนายเหมือนเดิมค่ะ
คุณผู้ชมและกลยุทธ์ที่ช่วงนี้เราจะเห็นว่าฝั่งของกัมพูชาเขาทำมากขึ้นเรื่อยๆแล้วพบในหลายๆจุดนะคะก็คือการที่ฝั่งของกัมพูชาพยายามจุดไฟเผาป่าทำให้เกิดกลุ่มควันไฟแล้วก็บดบังวิสัยทัศน์ล่าสุดเนี่ยลมเนี่ยมันพัดพาเอากระแสไฟนะคะลามมาลุกไหม้บริเวณที่เป็นแนวรั้วลวดหนามแบบนี้เลยซึ่งความยากลำบากก็คือต้องบอกแบบนี้ว่าด้วยความที่เป็นป่ารถน้ำเนี่ยจะเข้าไปถึงภายในบริเวณที่เป็นป่ามันไม่ได้อะค่ะเวลาที่จะดับไฟแต่ละทีเนี่ยคือต้องใช้ถังน้ำเนี่ยค่อยๆแบกเข้าไปแล้วก็ใช้ขาเนี่ยตักราดดับทีละจุดทีละจุดนะคะแล้วคุณผู้ชมพื้นที่อีกหนึ่งพื้นที่ที่ทางด้านของเปลวไฟเนี่ยมันลุกโหมเข้ามาที่บริเวณแนวรั้วลวดหนามก็คือพื้นที่โอเสม็ดนะคะมีทางด้านของทหารไทยรายงานเหตุการณ์ให้ดูด้วยนะบอกว่าโอ้ตอนนี้ไม่ไหวแล้วฝั่งกัมพูชาสงสัยกำลังยืนขำดูผลงานของตัวเอง
อืม
นี่ดูตรงนั้นเนี่ยน่าจะมีสัก
อืม
3 4 5 คนกำลังยืนยิ้มสะใจที่ไฟไหม้ประเทศไทย
เผาไปเรื่อยครับ ลมก็มาทางของเราพอดี ไอเมียน เอาจนพวกผมอยู่ไม่ได้เลยครับ ลุมเผามาครับ ไม่รู้เผาเพื่ออะไร อยู่ไม่ได้สักคนครับ สงสัยมัน กำลังยืนขำ มาไทยเราทำอะไร ผลงานของพวกมันครับ เห็นไหมครับมันยืนอยู่3 4 5 คน ก็สงสัยกำลังยืน ยิ้มสะใจไฟไหม้ประเทศไทย วันวันพันกูเรื่องมัน
เนี่ยทางด้านของทหารไทยรายงานสถานการณ์นะคะบอกว่าที่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยสงสัยกำลังยืนยิ้มสะใจแน่ๆเลยเห็นว่าล่าสุดนะคะทางด้านของอบต.บักใดจังหวัดสุรินทร์เนี่ยได้สนับสนุนรถน้ำนะคะพร้อมกับเจ้าหน้าที่เข้าไปดับเพลิงเข้าสกัดกั้นเพลิงแล้วก็ควบคุมสถานการณ์บริเวณฐานปฏิบัติการได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเข้าใจว่าพื้นที่ตรงนี้น่าจะรถน้ำพอที่จะเข้าไปได้บ้างค่ะ
ใช่ค่ะ คือวิธีการในการดับไฟป่าส่วนใหญ่ก็คือไฟป่าเนาะมันอยู่ในป่าน้ำมันเข้าไม่ถึง
ครับ
เขาจะใช้วิธีการคือทำเป็นเหมือนกับแนวกันไฟ
ค่ะ
อ่า
แนวกันไฟก็คือเกลี่ยใช้เครื่องเป่าเป่าเป่าแล้วก็เอาพวกเศษใบไม้เนี่ยออก แล้วหลังจากนั้นก็ไถให้มันเป็นดินเพื่อที่จะให้ไม่ลามต่อ
ครับ
มาถึงเราแต่ส่วนใหญ่เขาก็ใช้พวกแบบเป็นแบบเหมือนใบไม้กิ่งไม้เนี่ยฟาดตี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 ไฟเข้าไปให้มันดับค่ะ
กิ่งไม้ เพื่อที่จะให้ไฟดับด้วย นี่ฮะถ้าเป็นไฟป่าที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติอันนี้ก็อาจจะสามารถควบคุมได้แต่ในบางจุดที่มีคนเผา อันนี้เรื่องใหญ่นะครับแล้วก็เหมือนที่เราทราบว่าข้อมูลฝั่งกัมพูชาเนี่ยเผาจริงๆมีคลิปมีหลักฐานออกมาปรากฏว่าล่าสุดกลายเป็นว่าฝั่งกัมพูชานี่แหละฮะคุณผู้ชมครับมีการอัดคลิปแล้วก็บอกไปยังพี่น้องกัมพูชาว่าหยุดเผาหยุดได้แล้วตอนนี้เพราะว่ามันกลายเป็นว่าไฟเนี่ยมันลามมาที่ฝั่งเราแล้วนะ
លើឆេះខ្លាំងបងប្អូនឆេះខ្លាំងមែនទែននៅជួរភ្នំទ្របហើយកុំដុតបងប្អូនយើងកុំដុតវាប៉ះពាល់ដល់កន្លែងបងកម្លាំងយើងឈរជើងហ្នឹងហើយអត់ឆេះលត់ឈ្នះទេឆេះខ្លាំងមែនទែនខំប្រឹងមលត់ហើយតែខ្យល់ខ្លាំងចាំមើលចេះស្ដែងលត់ឈ្នះវាឆេះមកដល់ក្បែរកន្លែងយើងនៅកន្លែងយើងនៅខ្ញុំនិយាយអត់អស់ទេអញ្ចឹងយល់ហើយបងប្អូនអស់នេះយល់ហើយបាទអរគុណ
พูดไม่ออกเลยครับพี่น้องน่าจะเข้าใจนะครับนี่คือคำพูดของทหารกัมพูชาบอกว่าหยุดเผาได้แล้วตอนนี้มันลามมาถึงฐานทหารกัมพูชาแล้วไม่อยากบอกว่าเวรกรรมแต่มันไม่ใช่ฝั่งไทยเราแน่นอนนะครับในการที่จะไปจุดไฟแล้วไฟลามแบบนี้แล้วความเดือดร้อนไปทุกจุดจริงๆเห็นว่ามีคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ชาวกัมพูชานี่ฮะคุณผู้ชมครับต้องใช้กิ่งไม้เนี่ยฟาดเข้าไปตรงไฟป่าแบบนี้ซึ่งเป็นวิธีการในการดับไฟมันกลายเป็นว่าไฟเนี่ยลามมาถึงบ้านชาวบ้านแล้วนะ
อืม
อันนี้เรื่องใหญ่มากนะครับถ้าดับไม่ได้แล้วบ้านไฟไหม้ขึ้นมาใครรับผิดชอบอีกกลายเป็นเดือดร้อนกันทั่วหน้า
นี่เหมือน ทำงานเราไม่คุยกันนะอีกฝั่งหนึ่งเผาก็เผาไปอีกฝั่งหนึ่งดับก็ดับไปเหมือนกัน